และนี่คือขั้นตอนกระบวนการการตรวจสอบซึ่งกันและกันของหน่วยงานวิชาชีพหน่วยงานวิชาชีพซึ่งเป็นที่พึ่งของคนทั้งหลายทั้งสิ้นในระบบของสังคมมนุษย์ตัวแทนผู้พิพากษาได้นำรายชื่อผู้พิพากษากว่าพันรายชื่อยื่นเลขาสำนักงานศาลยุติธรรมให้ถอดถอนคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมศาลฎีกาหลังพบว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม 28 สิงหาคม 2561 เวลา 9 นาฬิกาศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกมีนายสืบพงษ์ศรีพงษ์กุลอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาค2และคณะผู้พิพากษาตัวแทนได้ยื่นหนังสือพร้อมรายชื่อผู้พิพากษากว่าพันรายชื่อคำร้องขอถอดถอนกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมผู้ทรงคุณวุฒิประจำศาลฎีกาแผนกคดีล้มละลายท่านหนึ่งท่านนะครับข่าวนะบอกว่าหลังพบมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่กรรมการศาลยุติธรรมส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ส่อวาจาจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมายข้อบังคับคุณธรรมและจริยธรรมหรือกระทำการอันมีมูลเป็นความผิดทางวินัยยื่นต่อเลขาสำนักงานนะครับด้านเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมก็ระบุว่าจะติดประกาศรายชื่อผู้ที่พากันยื่นถอดถอนที่สำนักงานศาลและที่ทำการศาลทั่วประเทศเพื่อให้ผู้พิพากษาที่ลงชื่อร่วมกันถอดถอนได้ตัดสินใจอีกครั้งภายในกำหนด 20 วันว่าจะถอดถอนไม่ถอดถอนยังไงได้ร่วมกันตัดสินใจอีกครั้งว่าอย่างนั้นเถอะจากนั้นก็จะให้กรรมการตุลาการศาลยุติธรรมผู้ที่ถูกยื่นชื่อถอดถอนหมายถึงว่าตัวผู้ที่เป็นจำเลยในคดีว่างั้นเถอะจากนั้นจะให้กรรมการตุลาการผู้ที่ถูกยื่นถอดถอนมาชี้แจงภายใน 7 วันก่อนที่จะลงคะแนนเสียงถอดถอนอย่างเป็นทางการตามระเบียบของกต.ก็ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในกำหนดไม่เกิน 30 วันส่วนเรื่องว่าการที่จะให้กรรมการตุลาการผู้ที่ถูกยื่นชื่อถอดถอนให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ก็จะต้องรอให้ประธานศาลฎีกาเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยเท่านั้น
ผมต้องรายงานกต.แล้วก็ต้องให้กต.เป็นผู้วินิจฉัยว่าตามกฎหมายที่เขียนไว้มาตรา 43 เนี่ยวันที่เริ่มหยุดปฏิบัติหน้าที่เริ่มตั้งแต่วันไหน เพราะขณะนี้เมื่อท่านยื่นมาผมมีหน้าที่ตรวจสอบก่อนว่ารายชื่อครบถ้วนไหมแล้วก็มีขั้นตอนการปิดประกาศนะครับฉะนั้นวันที่เริ่มนับจะนับจากวันไหนเนี่ยกต.เป็นผู้พิจารณาอยู่แล้ว
ก็ทางผมในฐานะอธิบดีผู้พิพากษาภาค2ก็ได้ตรวจสอบ ขั้นตอนต่างๆนะครับและรับฟังข้อเท็จจริงจาก บุคคลหลายฝ่ายนะครับแล้วก็ มีการจึงเชื่อว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะครับจึงได้เป็นมูลอันนำมาซึ่งการขอถอดถอนนะครับ
กตคนดังกล่าวนี่มีการร้องดำเนินการทางวินัยไหมครับ มีการร้องดำเนินการทางวินัยไปไหมครับท่าน จากกรณีที่เกิดเหตุในศาลจังหวัด ในภาคตะวันออกอะครับ
ต้องเรียนทางท่านเลขา
คือหมายความว่าทาง ประธานทาง ผู้พิพากษาศาลฎีกาได้มีการร้องเรียนเรื่องการทำงานของ ผู้พิพากษาศาลชั้นต้น หรือเปล่าคะ
ขออนุญาตนำเรียนในภาพรวมนะครับว่าทาง คณะผู้ทำงานเนี่ยคณะทำงานแจ้งไว้ 1,776 ชื่อครับ ขณะนี้เรายังเปิดเผยไม่จนกว่าท่านเลขาธิการได้ตรวจนับถูกต้องและปิดประกาศและถึงจะระบุรายละเอียดได้นะครับ